สวัสดีครับทุกคนจากช่อง Siam Luxe Motors วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับหนึ่งใน SUV สไตล์หรูที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากจากผู้ใช้รถทั่วโลก กับ สองพันยี่สิบหก ฉางอัน oshan x7 รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมกับดีไซน์ล้ำยุคเทคโนโลยีทันสมัยและสมรรถนะที่โดดเด่นทั้งในเมืองและนอกเมือง รถรุ่นนี้ถือเป็นการยกระดับครั้งใหญ่ของแบรนด์ฉางอันจากจีนที่ต้องการแสดงให้เห็นว่าพวกเขาไม่เพียงแค่ผลิตรถราคาคุ้มค่า แต่ยังสร้างรถที่หรูสวยและเต็มไปด้วยความประณีตในทุกมิติ เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกกันก่อน สองพันยี่สิบหก oshan x7 มาพร้อมรูปลักษณ์ที่เรียบหรูแต่ทรงพลัง ด้านหน้าตกแต่งด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่ลายโครเมียมแบบ สาม มิติที่สะท้อนความหรูหราได้อย่างดีพร้อมไฟหน้าเลดแบบแมทริกที่ให้ความสว่างคมชัดและไฟ Daytime Running Light ที่ออกแบบเป็นเส้นยาวต่อเนื่อง ทำให้ตัวรถดูมีเอกลักษณ์และดุดันในทุกมุมมอง ด้านข้างของตัวรถมีเส้นสายที่โค้งไหลลื่นตั้งแต่ฝากระโปรงไปจนถึงท้ายรถ ล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วดีไซน์ใหม่เสริมความสปอร์ตและมั่นใจในการขับขี่ มือจับประตูแบบฝังเรียบกับตัวถังให้ความรู้สึกพรีเมียมในระดับเดียวกับรถยุโรปเส้นหลังคาแบบลาดนิดๆช่วยเพิ่มความลู่ลมตามหลักอากาศพลศาสตร์ ทำให้รถดูทั้งทันสมัยและมีบุคลิกเฉพาะตัว ส่วนด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดแบบเต็มแนวขวางทั้งคันพร้อมโลโก้ oshan แบบตัวอักษรใหญ่ดูหรูหรากันชนหลังตกแต่งด้วยโครเมียมและปลายท่อคู่เทียมเพิ่มความสปอร์ตโดยรวม ทั้งหมดนี้ทำให้ สองพันยี่สิบหก ฉางอัน oshan x7 ดูโดดเด่นกว่า SUV ในระดับเดียวกันอย่างชัดเจน เข้าสู่ภายในห้องโดยสารบอกได้เลยว่าความรู้สึกแรกที่นั่งเข้าไปคือหรูและทันสมัย คอนโซลหน้าออกแบบเรียบหรูใช้วัสดุหนังและวัสดุนุ่มพิเศษตลอดทั้งแผง พร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ สิบสี่จุดหก นิ้วที่เชื่อมต่อกับระบบ Infotainment รุ่นใหม่ของฉางอันรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto อย่างสมบูรณ์แบบ แผงหน้าปัดเป็นแบบดิจิทัลเต็มระบบขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วแสดงข้อมูลการขับขี่ได้ชัดเจนรวมถึงมี ambient light รอบคันที่เปลี่ยนสีได้มากกว่า หกสิบ เฉดเพิ่มบรรยากาศภายในรถให้น่าหลงใหลยิ่งขึ้น เบาะนั่งหนังแท้แบบปรับไฟฟ้าพร้อมระบบระบายอากาศแอร์ละอุ่นเบาะในตัว เบาะแถวสองพับปรับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ ส่วนเบาะแถวสามออกแบบให้ใช้งานได้จริงนั่งสบายแม้สำหรับผู้ใหญ่ถือเป็น SUV เจ็ด ที่นั่งที่ออกแบบมาได้อย่างลงตัวมาก เรื่องของเทคโนโลยี oshan x7 รุ่นใหม่นี้จัดเต็มทั้งระบบกล้องรอบคัน ห้าร้อยสี่สิบ องศาเซ็นเซอร์ช่วยจอดระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัจฉริยะและระบบช่วยขับขี่กึ่งอัตโนมัติระดับ แอล สอง ซึ่งถือว่าก้าวหน้าในกลุ่มรถ SUV ราคาต่ำกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านบาทอย่างมาก มาพูดถึงด้านสมรรถนะ สองพันยี่สิบหก oshan x เจ็ด ใช้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรรุ่นใหม่ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบแปด แรงม้าแรงบิด สามร้อย นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ ดี ซี ที เจ็ด สปีด ที่ให้การเปลี่ยนเกียร์ราบรื่นและตอบสนองได้ดีในทุกช่วงความเร็ว การขับขี่ในเมืองทำได้ดีเยี่ยม ด้วยพวงมาลัยไฟฟ้าที่เบาและแม่นยำ ช่วงล่างปรับจูนใหม่ให้ทั้งนุ่มนวลและมั่นคงเวลาเข้าโค้ง เมื่อออกนอกเมืองเครื่องยนต์เทอร์โบให้แรงดึงที่ต่อเนื่อง แม้จะบรรทุกผู้โดยสารเต็มคันก็ยังคงมีกำลังเหลือเฟือ การเก็บเสียงในห้องโดยสารถือว่าดีเกินคาด เสียงลมและเสียงถนนถูกลดทอนลงอย่างมีประสิทธิภาพทำให้การขับขี่ทางไกลรู้สึกผ่อนคลายเหมือนอยู่ในรถยุโรประดับพรีเมียม ระบบเบรกตอบสนองได้ดีและมีระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว ช่วยให้รถยึดเกาะถนนมั่นใจแม้ในทางโค้งหรือถนนลื่น ขณะเดียวกันยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกหลายแบบ ทั้ง Eco Normal และ Sport เพื่อให้เหมาะกับสไตล์การขับของแต่ละคน ในด้านความปลอดภัยฉางานไม่ได้ประนีประนอมรุ่นนี้มี